สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ที่เราจะพรีวิวกันไปที่กันโชเซเรียอิตาลีเลยนะครับอตาลันตาทีมฟอร์มแรงจะเปิดบ้านเจอกับเอมโปลีส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดจะเจอกับเซบีย่าเดี๋ยววันนี้ไปดูความพร้อมก่อนเตะของทั้งสองคู่ครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่จะลงฟาดแข้งกันในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับไปดูกันที่กันโชเซเรียอิตาลีก่อนจะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะอาตาลันตาทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่กับนาโปลีครับตอนนี้ก็เปิดบ้านเจอกับเอมโปลีที่อยู่กลางตารางคะแนนฟอร์มของอาตาลันตาในลีกอย่างเดียวนะตอนนี้ชนะมาสิบเกมติดต่อกันเรียกได้ว่ากำลังมั่นใจฟอร์มการเล่นดีสุดๆไปเลยครับนักเตะแนวรุกกำลังยิงได้เป็นกอบเป็นกำเรเตกีสิบสองลูกลุกแมนแปดลูกเกมรุกกำลังมั่นใจแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยยิงในกันโชไปสามสิบเก้าลูกน้อยกว่าอินเตอร์มิลานที่ยิงเยอะสุดเนี่ยเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นทั้งๆที่ลงเล่นไปเพียงแค่สิบหกเกมเท่านั้นครับขณะที่เอมโปลีกันบ้างทีมเยือนเนี่ย ฟอร์มล่าสุดแพ้สองจากสามเกมหลังสุดก็เล่นในบ้านแพ้โตริโนไปสดๆร้อนๆเลยศูนย์ประตูต่อหนึ่งเป็นทีมที่ character ยิงน้อยครับสิบหกนัดที่ผ่านมายิงได้เพียงแค่สิบสี่ลูกการยิงน้อยตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นทีมที่น้อยอันดับสามของลีกครับมากกว่าทีมท้ายตารางคะแนนเพียงแค่อีกสองทีมเท่านั้นส่วน head to head ครับการเจอกันฤดูกาลก่อนกับอาตาลันตาสู้ไม่ได้นะเอมโปลีเล่นในบ้านแพ้ขาดลอย ศูนย์สาม พอไปเยือนแพ้ ศูนย์สอง ก็ตรงกันข้ามกันหลายๆอย่างครับความพร้อมความได้เปรียบการมาเยือนฟอร์มการเล่นอาตาลันตาเป็นโอกาสดีที่จะเดินหน้ารันผลการแข่งขันของตัวเองไปวันนี้ก็น่าจะดาหน้าเปิดเกมบุกเอาชนะเอมโปลีได้แบบไม่ยากเย็นสามแต้มจะเป็นของอาตาลันตาครับนั่นเป็นคู่แรกของกันโชเซเรียอิตาลีที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะครับยังไงขอบคุณมากก็ถ้าชื่นชอบการพรีวิวฟุตบอลแบบนี้ฝากช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ follow ช่องกันด้วยคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านล่างได้เลยและสนทนาภาษาลูกหนังร่วมกันได้ แอท ไซน์ เอ ยู เก้าเก้า นะครับด้านกันด้านของลาลิกาสเปนกันบ้างคืนนี้จะลงเตะเร็วหน่อยสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับเรอัลมาดริด ทีมอันดับที่สามเจอกับเซบีย่าที่ปัจจุบันก็อยู่กลางๆตารางคะแนนขึ้นๆลงๆนะครับเรอัลมาดริดเกมล่าสุดในลาลิก้าก่อนบุกไปเสมอกับราโยบาเยกาโนทีมที่ตัวเองแพ้ทางเนี่ยสามประตูต่อสามแต่เพิ่งไปโชว์ผลงานคว้าแชมป์ฟีฟ่าอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพที่กาตาร์ด้วยการเอาชนะปาชูก้าทีมจากเม็กซิโกคว้าแชมป์มาได้สามประตูต่อศูนย์ ความพร้อมวันนี้ครับเอ็มบัปเป้วินิซิอุสโรดิโกจูดเบลลิงแฮมต่างพร้อมลงสนามกันได้แบบครบถ้วนเรียกได้ว่าเกมรุกกลับมาเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้จะเป็นแมตช์ส่งท้ายก่อนที่จะไปพักเบรกกลางฤดูกาลก็ใส่หมดใส่เต็มได้เลยในเกมในบ้านวันนี้ด้านเซบีย่ากันบ้างเกมล่าสุดเล่นในบ้านครับเอาชนะเซลตาบิโกมาได้แบบฉิวเฉียด หนึ่งศูนย์ ถ้าผลงานของเซบีย่าในบ้านเนี่ยยังพอเห็นผลการแข่งขันที่ดีๆกันบ้างแต่ทีนี้ฟอร์มตลอดห้าเกมหลังก็ยังครึ่งๆกลางๆนะชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมและโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยฤดูกาลนี้ทั้งฤดูกาลแปดนัดเพิ่งชนะเกมเยือนนอกบ้านเพียงแค่ นัดเดียวเท่านั้นครับบวกกับเกมรุกดูแล้วค่อนข้างฝืด สิบเจ็ด นัดยิงได้เพียงแค่ สิบแปด ลูกเท่านั้นมาเยือนเรอัลมาดริดแล้วเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังเพียบพร้อมแบบนี้กำลังเรียกความมั่นใจกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าขุมกำลังเกมรุกที่หลากหลายของเรอัลมาดริดจะทำให้เซบีย่าวันนี้ต้านไม่ไหวครับมาดริดจะเดินหน้าเดินเครื่องเอาชนะเซบีย่าได้และคว้าสามคะแนนได้แบบสวยๆครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับยังไงขอบคุณมากไว้กลับมาติดตามอัปเดตนะครับเรื่องราวดีๆพรีวิวแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ